Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองตาคลี ได้กำหนดให้มีการประชุมคณะกรรมการชุมชน ตามโครงการประชุมคณะกรรมการชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งที่ แปด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองตาคลี โดยมีนางเพ็ญพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี เป็นประธานในการประชุม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังปัญหาและชี้แจงข้อราชการงานชุมชน ทั้ง ยี่สิบสอง ชุมชน ตลอดจนแนวทางในการพัฒนาด้านต่างๆ กับเทศบาลเมืองตาคลีเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งในวันเวลาดังกล่าว มีประธานและคณะกรรมการชุมชนทั้ง ยี่สิบสอง ชุมชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ทุกกองฝ่ายของเทศบาลเมืองตาคลีที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม เพื่อรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากเทศบาล และข้อมูลจากชุมชน รวมทั้งตอบปัญหาชี้แจงข้อราชการต่างๆ ให้ชุมชนได้รับทราบ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เทศบาลเมืองตาคลี ได้จัดโครงการเย็นนี้มีรอยยิ้ม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำบริการขั้นพื้นฐานสู่ชุมชน รับฟังปัญหาความเดือดร้อน และแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้านการพัฒนาชุมชน และเพื่อให้บุคลากรของเทศบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของการให้บริการด้วยหัวใจและรอยยิ้ม ในลักษณะของเทศบาลเคลื่อนที่ โดยมีงานบริการจากทุกกองฝ่ายงานออกบริการประชาชน ณ บริเวณหน้ามูลนิธิการกุศลตาคลี พร้อมมีกิจกรรมการแสดงของเด็กนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ มีประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงรวม สี่ ชุมชน กว่า สามร้อย คน ร่วมกิจกรรมและรับของชำร่วยกันอย่างคึกคัก เทศบาลเมืองตาคลีได้ประสานงานร่วมกับบริษัทชลประทานซีเมนต์จำกัดมหาชน โรงเรียนบ้านพลทอง และประชาชนในชุมชนบ้านใหม่พลทอง ชุมชนวัดพุทธนิมิตร ในการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองตาคลี เพิ่มเติมขึ้นอีกจำนวนหนึ่งแห่ง ณ โรงเรียนบ้านพลทอง และเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดและมอบศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองตาคลี ณ โรงเรียนบ้านใหม่พลทอง โดยในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ได้ทำพิธีทำบุญเลี้ยงเพลพระ ต่อจากนั้นเป็นการมอบอุปกรณ์การเรียนและทำพิธีเปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตามลำดับ เทศบาลเมืองตาคลีโดยศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองตาคลีได้ดำเนินการจัดให้มีการมอบเงินค่าบริการให้กับอสมในเขตเทศบาลเมืองตาคลีประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในเชิงรุกตามนโยบายของรัฐบาลทั้งด้านการส่งเสริมสุขภาพ การดูแลหญิงตั้งครรภ์ มารดาหลังคลอด ผู้สูงอายุและคนพิการ รวมถึงการป้องกันและควบคุมการเกิดโรคระบาดในชุมชน ซึ่งในวันดังกล่าวนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี ได้มอบหมายให้นายพรโชติ สินวิโรจน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลีทำหน้าที่แทนในการจัดมอบเงินค่าบริการให้กับอสมในวันดังกล่าว ซึ่งในการมอบเงินค่าบริการในครั้งนี้มีอสมในเขตเทศบาลมารับเงินค่าบริการจำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน เมื่อวันเสาร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองตาคลี ได้จัดโครงการรำวงย้อนยุคสร้างสุขภาพผู้สูงอายุ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุในชุมชน มีกิจกรรมนันทนาการ และมีสังคมที่กว้างขึ้น โดยใช้กิจกรรมรำวงย้อนยุคเพื่อสุขภาพมาประยุกต์ใช้เพื่อออกกำลังกาย รวมทั้งเพื่อเสริมสร้างสุขภาวะด้านจิตใจและร่างกายให้กับผู้สูงอายุให้ดีขึ้น อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองตาคลีให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบอีกทางหนึ่งด้วย โดยมีนางรำที่เป็นตัวแทนจากชุมชนเข้าร่วมสร้างสีสันให้กับรำวงย้อนยุคในครั้งนี้ ณ บริเวณถนนริมทางรถไฟหน้าโรงแรมมิตรสัมพันธ์ โดยมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กันอย่างคึกคัก นายสงัดเสือเนียมประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองตาคลี ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าทางชมรมมีแผนดำเนินการจัดกิจกรรมรำวงย้อนยุคทุกๆเดือน โดยจัดเดือนละหนึ่งครั้งตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนออกมาเที่ยวงานถนนคนเดินเมืองตาคลี และเข้าร่วมกิจกรรมกันมากๆ ซึ่งจะแจ้งกำหนดครั้งต่อไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี นางเพลินพิศศรีภพ พร้อมคณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง และเจ้าหน้าที่ของช่างเทศบาลเมืองตาคลี ได้เดินทางไปบริเวณริมถนนประชาตาคลี เพื่อทำการตรวจรับงานจ้างเหมาถมดิน พร้อมปรับเกรดดินบดอัดแน่น ให้ได้ระดับปริมาณดินถมไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตร เพื่อเตรียมพื้นที่ในการสร้างอาคารสำนักงานเทศบาลแห่งใหม่ และถนนทางเข้า นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี นางเพลินพิศศรีภพ พร้อมคณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง ได้เดินทางไปยังบริเวณงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองตาคลี เพื่อทำการตรวจรับงานคุรุภัณฑ์โฆษณาและเผยแพร่ ชุดโทรทัศน์กล้องวงจรปิดพร้อมการติดตั้งจำนวน แปด ตัว และจากการตรวจรับงานในครั้งนี้ ทางผู้รับจ้างได้ดำเนินการติดตั้งถูกต้องตรงตามแบบแปลนที่กำหนดไว้ในสัญญาทุกประการ เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เทศบาลเมืองตาคลี และคณะกรรมการตรวจรับงานจ้าง ได้ทำการตรวจรับงานการติดตั้งเพิ่มครุภัณฑ์โฆษณาและเผยแพร่ชุดเครื่องเสียงตามสายพร้อมการติดตั้ง รวมการติดตั้งเพิ่มทั้งหมด ยี่สิบห้า จุด และจากการตรวจรับงานในครั้งนี้ ทางผู้รับจ้างได้ดำเนินการติดตั้งถูกต้องตรงตามสัญญาที่จ้างเหมาทุกประการ ตามที่เทศบาลเมืองตาคลีได้รับงบประมาณอุดหนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จำนวน สี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท เพื่อก่อสร้างระบบกำจัดขยะแบบฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาล โดยก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และเปิดดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมดังกล่าว ตามพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีคณะตัวแทนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาติดตามผลการจัดเก็บค่ากำจัดขยะ โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองตาคลี นางเพลินพิศศรีภพ รองนายกเทศมนตรี หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและร่วมรับฟังการติดตามผลการดำเนินการดังกล่าว ด้วยเทศบาลเมืองตาคลี ร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้จัดทำโครงการส่งเสริมพหุภาคีในการพัฒนา โดยโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดความรู้ตามกระบวนการที่จะทำให้ชุมชนเกิดความตระหนักและร่วมมือกันจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนของตนเอง จนสามารถจัดทำแผนจัดการสิ่งแวดล้อมเสนอต่อนายกเทศมนตรีเพื่อประกอบการจัดทำแผนพิจารณาของเทศบาลต่อไป ซึ่งคาดว่าเมื่อดำเนินการครบกระบวนการแล้ว ชุมชนในเขตเทศบาลจะมีศักยภาพในการพัฒนาด้านแรกก็คือความเข้มแข็งและสิ่งแวดล้อมชุมชนที่ดียิ่งขึ้น เทศบาลเมืองตาคลีโดยการนำของนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี ได้จัดมอบเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและคนพิการ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุและคนพิการในการดำรงชีพในสังคม ตามนโยบายของรัฐบาล ณ บริเวณหลังสำนักงานเทศบาลเมืองตาคลี ซึ่งในวันนั้นมีนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี พร้อมนายพรโชติศรีวิโรจน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลี และคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตาคลี ได้ทำการมอบเงินเบี้ยยังชีพ และนอกจากนี้ทางศูนย์บริการสาธารณสุขกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ยังได้จัดจุดบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น และจ่ายยาให้ผู้สูงอายุและคนพิการที่มารับเบี้ยยังชีพอีกด้วย และมีผู้สูงอายุและคนพิการมารับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดสิบสี่ ราย เทศบาลเมืองตาคลีจัดประชุมประชาคมเมืองเพื่อชี้แจงแนวทางการพัฒนาและรับฟังข้อมูล ข้อคิดเห็นปัญหาความต้องการของประชาชน เพื่อนำข้อมูลไปจัดทำแผนพัฒนาเทศบาล สาม ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองตาคลี โดยมีนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธานการประชุม และจากการประชุมประชาคมดังกล่าวทำให้เทศบาลเมืองตาคลีได้รับทราบข้อมูล ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อเทศบาลในการวางแผนการพัฒนาท้องถิ่นให้สอดคล้องกับปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก สำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับเทศบาลเมืองตาคลี จัดทำโครงการสัมมนาการสร้างเครือข่าย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านสตรีและครอบครัว ในพื้นที่ใกล้เคียง และโครงการสนับสนุนการดำเนินงาน ด้านสตรีและครอบครัวในมิติพื้นที่ ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี เป็นประธานในพิธีเปิด และมีผู้เข้าร่วมสัมมนาทั้งจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ใกล้เคียง และกลุ่มองค์กรในพื้นที่เข้าร่วมสัมมนาจำนวนร้อยคน โรงเรียนเทศบาลตาคลี ขุนตาคลีคณกิจ ได้จัดกิจกรรมวันไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาลตาคลีขุนตาคลีคณกิจ เพื่อเป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรม และเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยมีนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี เป็นประธานในพิธี และรองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลี นายชวลิตสิริรัตโนไทย พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตาคลี และนอกจากนี้ยังมีแขกผู้มีเกียรติ ผู้ปกครองเด็กนักเรียน คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมในพิธีไหว้ครูในครั้งนี้กันจำนวนมาก และหลังจากนั้นนักเรียนทุกคนเริ่มตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงระดับมัธยมปีที่สามขึ้นนำดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปไหว้ครู ต่อจากนั้นเป็นการมอบวุฒิบัตรแก่ครูดีเด่นที่ไม่มีวันลาวันป่วยในการปฏิบัติหน้าที่ นอกจากนี้ยังมีการแสดงของเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลอีกด้วย เทศบาลเมืองตาคลีจัดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายการจราจรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนวัดสว่างวงศ์ตาคลีประชานุกูล โดยมีนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธานในการเปิดโครงการ และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองตาคลี ซึ่งมีโรงเรียนเข้าร่วมการฝึกอบรมจำนวน สาม โรงเรียนด้วยกันคือ โรงเรียนวัดสว่างวงศ์ตาคลีประชานุกูล โรงเรียนเทศบาลตาคลีขุนตาคลีคณกิจ โรงเรียนปีโชติ และอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลเมืองตาคลี รวมผู้เข้ารับการอบรมจำนวน ร้อย คน โดยมีเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรตาคลีเป็นวิทยากรมาให้ความรู้ เนื่องด้วยพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองตาคลีเป็นพื้นที่ย่านเศรษฐกิจ เป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจ ธนาคารห้างสรรพสินค้า และสถานศึกษาของรัฐบาลและของเอกชนหลายแห่ง ซึ่งในช่วงปิดภาคเรียนการศึกษา สภาพการจราจรในเขตเทศบาลโดยทั่วไป จะมีสภาพการจราจรที่คับคั่ง ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อย สาเหตุส่วนหนึ่งก็เกิดจากพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องของการข้ามถนน หรือเกิดจากความประมาทของผู้ใช้รถไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร เมาแล้วขับ ซึ่งล้วนเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้น จึงได้มีการจัดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้ ด้านกฎหมายการจราจรแก่เด็กและประชาชนโดยทั่วไป นายกเทศมนตรีเมืองตาคลีนางเพลินพิศ ศรีภพได้เดินทางไปประชุมเพื่อรับนโยบายการดำเนินงานโครงการพัฒนาเมืองกับนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในวันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล โดยมีนายจตุรงค์เรืองแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดการประชุม โดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ประธานในพิธีกล่าวมอบนโยบายในการพัฒนาเมือง นอกจากนั้นยังมีการเสวนาโครงการพัฒนาเมือง และเชิญผู้เสวนาดำเนินการเสวนาดำเนินการโครงการพัฒนาเมือง โดยรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี นายวิวัฒน์ ธำรง บุญทรงไพศาล และปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้อำนวยการบริหารสำนักงานกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนแห่งเมืองแห่งชาติ
ดังนั้นบางครั้งในโจทย์บางโจทย์อาจจะไม่สามารถตอบโจทย์ในชุมชนเมืองได้ จึงเป็นที่มาของโครงการน้อยมือสร้างเมืองที่อยากจะช่วยเติมเต็มความต้องการของชุมชนเมือง ก็ต้องเรียนว่าเบื้องต้นการที่เราจะไปหาความต้องการของชุมชนเมืองแต่ละที่ก็มีความต้องการที่หลากหลาย แล้วก็การที่จะให้ชุมชนนั้นรวมกลุ่มเพื่อที่จะให้เกิดการเป็นชุมชนอย่างเช่นกองทุนหมู่บ้านหรือ เอส เอ็ม แอล ก็เป็นการที่จะต้องใช้เวลาและอาจจะไม่ทันกับความต้องการของชุมชนเมือง บางครั้งพี่น้องประชาชนได้ย้ายมาทำงานในอำเภอเมืองต่างๆ ก็อาจจะมีความต้องการที่หลากหลาย ดังนั้นจึงเป็นที่มาของโครงการนี้นะคะ
เทศบาลเมืองตาคลีจัดโครงการถนนคนเดินเมืองตาคลี หรือตาคลี Walking Street ครั้งที่ สิบสอง ขึ้น ซึ่งเป็นแนวคิดการพัฒนาเมือง และกำหนดใช้พื้นที่เมืองให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชน และเป็นแหล่งการแสดงออกในด้านศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตชุมชน โดยมีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ตลอดจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และรวมจุดสนใจต่างๆ ไว้ในที่เดียวกัน ภายใต้บรรยากาศของการเดินเท้า ซึ่งการจัดถนนคนเดินเมืองตาคลี จะมีการจัดในทุกวันเสาร์สัปดาห์เว้นสัปดาห์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ บริเวณหลังสถานีรถไฟบ้านตาคลี และถนนตาคลีพัฒนา นอกจากจะมีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์แล้ว ยังมีการแสดงโชว์ลายแดนจากชมรมไทเก๊กหัวเขาตาคลีอีกด้วย ส่วนการจัดถนนคนเดินในครั้งหน้าจะจัดกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ บริเวณสถานีรถไฟบ้านตาคลีและถนนตาคลีพัฒนา ขอขอบพระคุณผู้ติดตามชมรายการสรุปข่าวประจำเดือนของเทศบาลเมืองตาคลีทุกท่าน และรับชมรายการสรุปข่าวประจำเดือนได้ใหม่ในเดือนถัดไป สำหรับวันนี้ขอจบรายงานข่าวประจำเดือนไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ